ค่ะ นี่ก็เป็นทริปแรกของพวกเรานะคะ เปิดประเทศปุ๊บก็คือพามาไกลถึงฝรั่งเศสเลยคือข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามทวีปมาไกลมาก
นี่
ประจวบเหมาะกับช่วงฤดูหนาวนะคะธันวาเราก็ตั้งใจจะพาทุกคนเนี่ย
แล้วก็ไปทำคอนเทนต์มากมายที่ฝรั่งเศส
มาเฉลิมฉลอง
ค่ะ
ท่านผู้ชม
เทศกาล
การใช้ชีวิตที่ฝรั่งเศสต้องระวังยังไงนะ
แต่ละคนนะคะ ก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจค่ะ
มือถือนี่อย่าไปเล่นแล้วไม่ระวัง
แล้วยังบอก
ค่ะ
ตัวอย่างนั้นอย่างนี้นะ
อีกนะคะว่านี่เป็นการนั่งเครื่องบินครั้งแรกและเป็นการเที่ยวต่างประเทศครั้งแรกของชีวิตเขาค่ะ ตัวเมย์นะคะ ในฐานะผู้ให้ก็คือรู้สึกดีแล้วก็มีความสุขทุกๆครั้งที่เราได้แบบมอบประสบการณ์ดีๆของเราเนี่ยให้กับ
นี่ แน่นอน ถ้าเราดูสตอรี่เหล่านี้ท่านผู้ชม
ค่ะแล้วก็ตกหลุมรักเมืองนี้เมย์ก็เลยพา
เพราะฉะนั้น
รักเนี่ยมาที่นี่ค่ะ
เมื่อวานนี้
ของเรา
วิภาดานิ่มทองโทรศัพท์ถามนิ่มเลย
เยี่ยมชมพระราชวัง
เธอบอกสั้นๆกับนักข่าวของเราว่าไม่รู้เรื่องเลยที่พี่เมย์โดนจับไม่รู้เรื่องอะไรแล้วก็ตัดสายไปเลยค่ะ
นี่ คุยกับวิภาดาใช่ไหม
ค่ะ
ขณะที่มีลูกทีมของนิ่มซึ่งเป็นเพื่อนสนิทและอยู่ในสุราษฎร์ธานีให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่ายังไง
เริ่มขายอาหารเสริมพรีมายากับนิ่มมาได้สักพักหนึ่งคือตอนแรกก็เชื่อเชื่อนิ่มว่ามันทำได้จริงก็เลยลงทุนแต่ปรากฏพอขายจริงๆมันไม่ได้เป็นเหมือนที่นิ่มบอกตอนนี้เพื่อนคนนี้หันมาขายอาหารแทนแล้วก็ไม่ได้ติดต่อกับนิ่มอีกเลยค่ะ
อืม อืม ขายเลยนะ
อาหาร
อ๋อ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน มียังไงอีกล่ะ
ลูกค้าของนิ่มที่คุณวิภาดานักข่าวของเราได้ไปคุยลูกค้านี่ให้ข้อมูลว่าซื้ออาหารเสริมจากนิ่มมาหนึ่งชุดตามที่โฆษณาว่ากินแค่ชุดเดียวน้ำหนักก็ลงปรากฏกินไปอ้าวไม่ลงตามโฆษณาก็เลยไม่ได้กินต่อค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าไม่ได้ผล
อืม
และลูกค้าคนนี้ก็ยอมรับว่าที่ซื้อกินตามเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการรีวิวและโฆษณาใน ติ๊กต็อก เยอะมาก
นี่แหละฮะท่านผู้ชมอันนี้คือข้อหาว่านำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ โดยประการที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชน
ค่ะ